สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับชนบทฟาร์มไก่ชนทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับมี เอฟ ซี หลายท่านนะครับทักมาสอบถามว่า ลูกไก่ที่ผมเปิดแบ่งให้ไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ คู่ละเท่าไหร่นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมจะไม่แบ่งย่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าแม่นี้ แม่นี้เกรด A แรงสุดแม่นี้เกรด B ปานกลางแม่นี้เกรด C นะครับต่ำสุดนะครับผมจะไม่แบ่งนะครับ และแม่ไก่ พ่อไก่ ที่ผมนำมาพัฒนานะครับ สายพันธุ์ชัดเจน บางแม่นะครับก็จะเป็นแม่ไก่ที่จ่ายลูกมีผลงาน บางแม่ก็จะเป็นแม่ไก่ที่คู่เกิดเก่งนะครับและ สายพันธุ์นะครับพันธุกรรมต้องชัดเจนนะครับ ส่วนเรื่องพ่อไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้า เยียขาวเยียขาวก็ เป็นไก่นำเข้ามาจาก เจ๊แตงนะครับ น้องพลอยฟาร์มนะครับ เจ้าเยียขาวจะเป็นลูกชายแท้ๆมหานครนะครับ แล้วก็เจ้ายอดเพชรนะครับ ก็นำเข้ามาจากเจ๊แตงอีกนะครับ จะเป็น พ่อเขาจะเป็น เจ้ายอดมังกรนะครับยอดมังกรก็จะเป็นลูกชายแท้ๆนะครับของบิ๊กกัปนะครับ เจ้ายอดเพชรก็เปรียบเสมือนหลานนะครับหลานบิ๊กกัปนะครับ พ่อไก่ทุกตัวนะครับที่ผมจะนำเข้ามาพัฒนาสายพันธุ์นะครับ จะต้องเป็นไก่ที่มีไฟติดตัวและเป็นไก่ที่เบอร์แข้งดีนะครับ เป็นไก่ที่ปากไวนะครับ ก็ให้ เอฟ ซี นะครับส สบายใจได้นะครับเพราะว่าการที่ผมจะนำไก่เข้ามาพัฒนาสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ต้องชัดเจน ประวัติต้องชัดเจนนะครับ เพราะว่าก็มี เอฟ ซี นะครับบางท่านก็ที่ติดตามผมมานานแล้วหรือบางท่านก็เพิ่งติดตามผมแต่ ยังไม่เชื่อมั่นและยังไม่มั่นใจนะครับว่า แนวทางการพัฒนาของผมครับเป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่าที่ผมพูดนะครับว่ามีเกรดเดียว ไม่ว่าลูกค้านะครับหรือลูกค้าจะชอบ สายแม่ น้องพลอย สาย สายแม่หนุ่มลงมี สายแม่หนุ่มเชียงใหม่ สายโกเซม สายนายเกียงฟาร์มนะครับ ผมมีให้เลือกนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่บุคคลนะครับ ผมจะไม่แบ่งแยกนะครับว่าแม่นี้ แม่นี้แรง รูปแม่นี้แรงรูปแม่นี้ปานกลางรูปแม่นี้ต่ำนะครับจะอยู่เกรดเดียวทั้งหมดนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ลูกยอดเพชรนะครับ ที่เป็นชั้นหลานบิ๊กกัมนะครับ ที่โตสุดก็มีชุดนี้นะครับนะครับ ชุดนี้ก็โตสุดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เจ้ายอดเพชรก็กำลังที่ เข้ากับอีกหลายแม่นะครับ ส่วน เวอร์ชันต่อไปนะครับพ่อไก่นะครับก็จะเป็น ฟังให้ดีๆนะครับจะเป็นลูกชายแท้ๆนะครับบิ๊กกัปนะครับ จะเป็นลูกชายแท้ๆบิ๊กกัปนะครับ ที่จะนำเข้ามา เป็นพ่อไก่ตัวต่อไปนะครับ ก็เหมือน สายโกเซฟนะครับที่ผมกำลังนำเข้ามานะครับก็จะเป็น สายกองโจรนะครับบวกสายแม่ก็จะเป็น ปางเงินนะครับ ลองให้ เอฟ ซี นะครับลองไป ศึกษาข้อมูลนะครับว่าตอนนี้นะครับ ถ้าติด กองโจรติดปางเงินนะครับอยู่หน้าฟาร์มนะครับ แรงหรือไม่แรงนะครับ แต่ผม นำเข้ามาพัฒนาสายพันธุ์เพื่อให้ เอฟ ซี นะครับสามารถจับต้องได้นะครับและ สามารถ เอานำไปใช้พัฒนาได้จริงสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับลูกไก่ที่ เอฟ ซี นะครับเหมือนลูกเหมือน เอฟ ซี ต้องการลูกไก่แม่ดำน้องพลอย ถ้าเหลือคือเหลือนะครับหมดคือหมดนะครับผมจะไม่นำแม่อื่นมา สอดแทรกให้นะครับไม่มีนะครับ หมดคือหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยาก ให้ เอฟ ซี นำไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับแต่ ความซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะครับ มันต้องเกินร้อยนะครับ จะไม่มีคำว่า เอารูปแม่อื่นไปให้เด็ดขาดนะครับ ก็อยากให้ก็อยากให้ เอฟ ซี สบายใจได้นะครับ สายโกเซมกับนายเกียงฟาร์มครับก็เป็น นายเกียงฟาร์มก็เป็นสายโกเซมร้อยนะครับ แค่ แยกนำไป พัฒนาเองนะครับ ใครที่อยากได้ตัวเมียนะครับนำไปพัฒนาสายพันธุ์ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่รับชมนะครับจนจบคลิปนะครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมนะครับ ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ